กางเกงเป้ายาวแก้ไขยังไงในคลิปนี้นะคะ อันจะเอาตัวอย่างพร้อมกับวิธีการนะคะ มาให้ดูว่าเราเนี่ยค่ะจะแก้ไขยังไง กางเกงเป้ายาวคือส่วนไหนที่มันยาวส่วนตรงนี้ค่ะ นี่เลยที่เป็นเป้ากางเกงตัวเนี้ย ตอนที่ใส่นะคะ ช่วงตรงนี้ค่ะ ช่วงตำแหน่งเอว กับช่วงตำแหน่งของเป้านะคะ มันไม่พอดี ตรงนี้มันต่ำลงไปมากเกินกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะ ฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องเก็บเข้า อ่ะ เดี๋ยวอันมาสาธิตให้ดูก่อน เวลาที่เราจะเก็บนะคะ ในการแก้ไขแบบนี้อันต้องบอกก่อนว่ามันจะมีข้อจำกัดเนาะในการแก้ก็คือถ้าหากว่าใช้วิธีการของอันที่อันกำลังจะบอกนะคะ อันจะใช้วิธีการคว้านนะคะ อันจะใช้วิธีการคว้านเป้าขึ้น ในการคว้านเป้าขึ้นนะคะ คือตำแหน่งตรงนี้มันจะขยับขึ้นมากลายเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือกางเกงตัวนั้นนะคะ จะต้อง อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ จะต้องหลวมเท่านั้นนะคะ ถึงจะแก้ได้ เพราะพอหลังจากที่แก้ค่ะ ช่วงต้นขาตรงนี้ผ้าจะถูกกินเข้าไปด้วย อันนี้นะคะมีความสำคัญมาก ถ้าเกิดว่ากางเกงตัวนั้นใส่แล้วพอดีตัว ก็ไม่ต้องแก้วิธีการนี้นะคะ ใช้ไม่ได้ เพราะหลังจากแก้เสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นปัญหาตามมาก็คือต้นขาจะแน่นนะคะ อันนี้อันขอย้ำนะคะว่ากางเกงตัวที่จะแก้ในแบบที่อันจะบอกนะคะ มันจะต้องหลวมเท่านั้น ช่วงขาจะต้องใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะแก้วิธีการนี้ได้เนาะ โอเค วิธีการก็คือเดี๋ยวอันจะขยับเป้าตัวนี้ค่ะขึ้นมา อันนี้ค่ะคือเป้าหน้ากลางหน้านะคะ เห็นไหม กลางหน้าถ้าเป็นกางเกงตัวนี้ค่ะ กลางหน้ามันคือส่วนนี้ นี่ตรงนี้นะคะ กลางหน้า ตำแหน่งของเป้าค่ะ ก็คือตำแหน่งของตรงนี้ นี่นะคะ ที่มันหย่อนที่มันเป็นตรงนี้ค่ะ V ตรงเนี้ย เรานะคะจะทำการขยับ V ตรงนี้ขึ้นนะ อ่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้เรานะคะ พับทบนะคะ กางเกงให้เป็นแบบนี้ก่อน นี่เลย มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวอันนะคะจะวาดจากส่วนนี้เลย เพื่อที่ว่าจะได้วัดให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราจะเก็บเข้าแบบไหน อ่ะ เดี๋ยวดูนะ มองภาพให้ออกนะคะ นี่ อันนี้คือส่วนของกลางหน้าตรงนี้นะคะ กลางหน้ากลางหลัง นี่ อันนี้คือกลางหน้า เนาะ อ่ะ กลางหน้าทำแบบนี้ กลางหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ กลางหลังก็คือเป็นส่วนนี้ แต่เดี๋ยวอันนะคะ จะแค่ยกตัวอย่างแค่ฝั่งเดียว นะคะ กลางหลังก็คือส่วนนี้ นี่ จะให้เห็นภาพนะคะ ว่าเราจะเก็บเป้าขึ้นได้ยังไงนะคะ กลางหลังคือส่วนนี้ เห็นไหม กลางหลังคือตรงนี้ค่ะเนี่ย กลางหลัง พอเราพับออกมาค่ะ มันจะได้เห็นภาพเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเหมือนกันกับกลางหน้าเนี่ยแหละ เห็นไหม เส้นเนี้ย อ่ะ มองภาพให้ออกนะคะ เพราะเราค่ะจะเก็บเป้าตรงนี้แหละขึ้น อืม นี่นะคะ กลางหน้าคือส่วนนี้ นี่ อันนี้คือส่วนของขากางเกงอ่ะ นี่นะคะ มองภาพนะ อันนี้คือกลางหน้า อันนี้คือขากางเกง ต่อจากนั้นค่ะ เรานะคะจะทำการเก็บเป้าขึ้น อันนี้ค่ะคือส่วนของเป้า ถูกต้องป่ะเนี่ย เป้ากางเกง จุดเดียวกัน วัดขึ้นไปค่ะว่าเราจะเก็บขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ แต่แนะนำนะคะว่าอย่าเก็บเกิน หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าเกิดเก็บมากไปนะคะ ทรงกางเกงมันจะเสีย ช่วงหน้าตรงนี้มันจะสั้นเกินไป มันจะไม่สวยนะคะ เต็มที่เนี่ยเอาให้ประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ก็พอ วัดจากตรงนี้นะคะ ขึ้นไป วัดจากตะเข็บตรงนี้นะคะ เราจะไม่รวมข้างนอก เราจะวัดจากเนี้ยค่ะ เส้นนะคะ ที่เขาเดินเส้นเอาไว้ แล้วก็วัดขึ้นไปค่ะ ขึ้นมาตรงนี้ สมมติว่าอยู่ที่หนึ่งนิ้ว อ่ะ ก็วัดขึ้นมาเลยหนึ่งนิ้ว เนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ พอเราค่ะวัดขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ ใน ในการเก็บช่วงขาตรงนี้มันมีเก็บได้อยู่สองแบบ ถ้าหากว่าตัวนั้นค่ะ เขาต้องการเก็บแค่เป้า เส้นที่เราจะวัดลงมานะคะ เราจะ เราจะวัดเป็นเส้นเฉียงค่ะ ลงมาแบบนี้ นี่ เห็นไหม เป็นเส้นนี้ เนี่ยค่ะ วัดขึ้นมาแล้วก็เฉียงเส้นค่ะ ลงมาแบบนี้ นี่นะคะ ลงมาแบบนี้เลย แต่ถ้าตัวนั้นนะคะ เขาต้องการจะเก็บขาเข้าด้วย สมมติว่ามันใหญ่อย่างที่บอกไปนะว่า ย้ำว่ากางเกงจะต้องหลวมเท่านั้นถึงจะแก้ได้ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บขาเข้าด้วยเนี่ยก็ดีเลยค่ะ ก็วัดออกมาสมมติว่าเราจะเก็บเข้าตรงนี้หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ก็วัดมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็หนึ่งนิ้ว ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็หนึ่งนิ้ว แล้วก็จากนั้นค่ะ ก็โยงเส้นค่ะ ลากมาเลย ก็จะได้เป็นเส้นนี้แทน เนี่ยค่ะ ก็โยงเส้นออกมา แล้วก็มันจะได้เป็นเส้นนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกางเกงอ่ะ ก็ลากมาเลย ขาก็จะเล็กลงด้วย เป้าก็จะตื้นขึ้นด้วยค่ะ วิธีการนี้นะ นี่แหละสำหรับวิธีการ พอหลังจากที่เราค่ะ วัดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย อ่ะ วัดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซ้ายและขวานะ หน้าตาค่ะ มันจะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือภาพด้านข้างที่อันให้เห็นภาพใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาพที่มันกางออกมาค่ะ มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่ กางออกมาจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้มาดูค่ะ เดี๋ยวอันวาดให้ดู ลองเอากางเกงค่ะ วางเหมือนที่อันวางให้ดูนะคะ มันจะได้มองภาพให้ออก อันนี้เป็นวิธีการที่อันนะคะ สอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ทำให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นภาพ เนี่ยค่ะ พอหลังจากที่ขีดเส้นออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันจะได้เส้นนี้ มันจะได้ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บยาวเลยนะคะ มันจะได้เป็นเส้นนี้ นี่เส้นแดงมันจะได้เป็นแบบนี้ จากที่อันนะคะ ให้พับทบแล้วก็วิธีการที่วัดแบบเมื่อกี้ ถ้าเกิดกางกางเกงออกมา มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ว่าจากของเดิมเป้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็คือจะกลายเป็นส่วนสีแดงละนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบวิธีการที่เขาค่ะ ไม่ต้องการเก็บขาเข้าด้วย มันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นเส้นตัดตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นเส้นนี้ นี่เลย อันนี้คือกลางหน้านะคะ เนี่ยกลางหน้า เนี่ยค่ะ มันก็คือจะเป็นแบบนี้ เห็นป่ะช่วงเป้ามันก็คือจะตื้นขึ้นละ วิธีการแก้ไขเป้ายาวนะคะ ก็เป็น ก็จะใช้วิธีการนี้แหละ แต่ว่าข้อจำกัดคือมันจะต้อง ขากางเกงจะต้องหลวมเท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันลบเส้นเก่าออกก่อน สมมติว่าเราเดินเส้นเย็บเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม ขากางเกงก็คือจะขยับขึ้น ช่วงเป้าคือมันก็จะ ตื้นขึ้นด้วย อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะคะสำหรับกางเกงที่มีปัญหาเป้ายาวนะคะ ใส่แล้วก็ไม่พอดีตัวเนาะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ในการที่เราจะแก้ให้ลูกค้าค่ะ ลองดูนะคะ